คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร ดับหลักสิบล่างสูตรที่สองกันนะครับนะครับ โดยสูตรตลอดชีพนี้กดติดตามไว้ดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามเลยนะครับ ไว้ตัดตัวเลขกันนะครับ นี่เป็นสูตรตลอดชีพเนาะสูตรที่สองเรามาดูกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสถิติกันหน่อยนะครับสถิติตั้งแต่ปีหกสองนะครับ ที่ผมเริ่มทำให้ดูนะครับในวิธีการคำนวณนะเราเราเน้นดูกันระยะยาวนะครับว่าสูตรนั้นมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะนำไปใช้เนาะสูตรอะเราแสดงให้เห็นอยู่แล้ว แต่ว่า คือตัวผมถ้าถ้าตัวผมเองนะ ผมชอบดูสถิติที่เป็นระยะยาวก่อนแล้วก็นำมาเทียบ แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ ก่อนที่ใช้ตัดเลขสิบหกกุมภาพันธ์หกสองนะครับ เราใช้ในส่วนหน่วยสิบร้อยหลักร้อยลำที่หนึ่งคูณด้วยสองแปดสองสิบหกสิบหกบวกสองที่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบแปดนะครับ เรานำค่ามาวางสิบแปดสิบแปดครับ เรามาดูนะครับ อันนี้ดับหลักสิบล่างใช่ไหมแปดไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ ต่อมาหนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่างสิบหกมีนาคมสิบหกมีนาคมหกสี่อ่ะสิบหกมีนาคมหกสองคำนวณได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่างหนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่างสิบหกเมษายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างสองพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างสิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสองสักครู่ครับ เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่าง <coughs> หนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบห้ากรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งกันยายนหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขหกเลขหกนะครับเรามาดูนะครับปีหกสองอยู่นะ เลขหก สักครู่ครับ หกไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกกันยายนหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งตุลาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกตุลาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สามสิบธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่าง สิบเจ็ดมกราคมหกสามครับเรามาดูกันหน่อย หน่วยสิบร้อยหลักร้อยคูณสอง เจ็ดสอง สิบสี่ สิบสี่บวกสองที่เป็นสิบหกใส่หกได้ดับเลขหกครับ หกไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งกุมภาพันธ์หกสอง หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามคำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกกุมภาพันธ์หกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกมีนาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขสองเลขสองนะครับรู้สึกจะหลุดในงวดถัดมานะครับเลขสองสักครู่นะครับ สองพบในหลักสิบล่างครับเลยหลุดเป็นงวดแรกในรอบสองปีสองปีจะสามปีแล้วนะครับเรามาดูนะครับ หนึ่งมิถุนายนปีหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกกรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปดพบในหลักสิบล่างนะครับหลุดเป็นงวดที่สองในรอบสองปีจะสามปีครับ สิบหกสิงหาคมหก สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งพฤศจิกายนหก หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกสิบหกกันยายนหกสอง หกสามคำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่าง อ่าแปดไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลข หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งสิบหกพฤศจิกายนหกสอง หกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปดเลขแปดนะครับลองดูครับ เลขแปดเลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นะครับ สี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขแปดครับ อันนี้อ่ะดูต้นปีหกสี่กันหน่อย หน่วยสิบร้อยหลักร้อยหลักที่หนึ่งครับสามสองหกหกบวกสองที่เป็นแปดเศษแปดได้ดับเลขแปดนะครับ แปดไม่พบในหลักสิบล่างนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปดเลขแปดนะครับเรามาดู เลขแปดนะเมื่อกี้นี้แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สักครู่นะครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่นะครับคำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่างนะครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์พบในหลักสิบล่างหลุดเป็นครั้งที่สามในรอบสองปีจะสามปีนะครับ เป็นสูตรอ่าเป็นครั้งที่สามนะครับตั้งแต่ปีหกสองนะครับอันนี้ปีหกสี่ละ หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับลองดูกันหนึ่งเมษายนหกสี่นะครับ หลักร้อยคูณสอง สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกได้หกได้ดับเลขหกใช่ไหม หกไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกเมษายนหกสี่นะครับออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ร้อยคูณสอง เจ็ดสอง สิบสี่ สิบสี่บวกสอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกได้ดับเลขหกครับ หกไม่พบในหลักสิบล่าง สองพฤษภาคมหกสี่นะครับห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสอง สองหนึ่งแปดหน่วยสิบร้อย สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกใส่หกได้ดับเลขหกครับ เลขหกนะ หก หกพบไหมในหลักสิบล่างไม่พบนะครับต่อมา สิบหกพฤษภาคมหกสี่นะครับหกแปดสี่ ห้าเจ็ดเก้า สองหนึ่งสี่นะครับหน่วยสิบร้อย ห้าสองสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสองได้ดับเลขสอง เลขสองพบในหลักสิบล่างไหมเรามาดูซิ สองไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งมิถุนายนหกสี่ สองเก้าสอง เก้าเจ็ดสอง สองตัวล่างสี่ห้านะครับ เก้าสอง สิบ ร้อยคูณสอง เก้าสอง สิบแปดใช่ไหม เก้าสอง สิบแปด สิบแปดบวกสองของที่หลังสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบใช่ไหม ยี่สิบแล้วก็ใส่เลข ศูนย์ ศูนย์ พบในหลักสิบล่างไหม ไม่พบนะครับ ต่อมา สิบหกมิถุนายนนะครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ ออก หกเก้าหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่ง สองตัวล่างหนึ่งเจ็ดนะครับ เราใช้ในส่วนของหน่วยสิบร้อย หลักร้อยคูณสอง แปดสอง สิบหก สิบหกบวกอีกสองที่ละสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดใส่แปด แปด ไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ ออก เจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ด สองตัวล่างออก สองเก้า นะครับ สองตัวล่างสองเก้าเรามาดูนะครับ แปด ไม่พบในหลักสิบล่างนะ ต่อมา สิบ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ เจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ด สองตัวล่างสองเก้า หน่วยสิบร้อยหลักร้อยใช่ไหม หลักร้อยลงที่หนึ่งคือเลขห้า ห้าคูณสองเป็นสิบใช่ไหม ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบวกที่สองคงที่เสมอ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สิบสองเรานำค่าท้ายมาตรวจสอบใช่ไหม สิบสองก็เป็นเลขสอง เห็นไหมครับ โอเคนะ ไม่งงนะ ต่อมาเรามาดู สิบหกกรกฎาคมออกอะไร ตรวจสอบก่อน สอง ไม่พบในหลักสิบล่างจริงไหม จริง นะครับ ต่อมาเรามาดู สิบหกกรกฎาคม ออก ห้าห้าหก เจ็ดสองห้า ห้าห้าหก เจ็ดสองห้า สองตัวล่างเจ็ดศูนย์นะครับ หลักหน่วยสิบร้อยหลักร้อยรางที่หนึ่ง หลักร้อยหนึ่งคูณด้วยสองใช่ไหม เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกด้วยสักครู่ สิบสี่บวกด้วยสอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก ถูกต้องไหมครับ สิบหก สิบหก แล้วก็ใส่เฉพาะค่าท้ายใช่ไหม คือเลข หก โอเค นะครับ แคปเจอร์ได้เลยครับ เห็นนะ แคปเจอร์ยัง นะครับ อันนี้เป็นสูตรของดับหลักสิบล่าง สูตรที่สองตลอดชีพนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติด อย่าลืมกดติดตามด้วยไว้ตัดเลขนะครับ ก็รับชมเสร็จฝากกดไลค์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันนะครับ เคียงคู่กันไป นะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ลง เฟซบุ๊ก ตนเองแหละนะ แบ่งปันแก่เพื่อนรวมโลก นะครับ รู้ก่อน รวยก่อนกับสุขหน่อย โชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ